สวัสดีครับ อยู่กับผมนาย Juno On PlengThai นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว DVD Concert Potato The Real Live Concert นะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้จะอาจจะเป็นรูปหน้าจะเป็นพี่ปั๊บ พี่โอ อืม พี่การ พี่วิน อันนี้จะเป็นจะเป็นพี่ตุ๊ก คนนี้จะเป็นพี่ตุ๊กกี้ แล้วก็พี่เต่าสุวิทย์แม่เหล็กนะครับ ส่วนปกก็จะเป็นบนปกก็จะเป็น จี เอ็ม Live บันทึกการแสดงสด Potato The Real Live Concert อันนี้จะเป็น DVD Concert นะครับ อันนี้ครบรอบยิ้ม ยี่สิบห้า ปี จี เอ็ม Grammy จี เอ็ม Grammy Home Concert ของ Youth Only DVD วี โอ เก้า Grammy Big เอ็ม จี เอ ราคา สองร้อยสิบ บาทครับ ส่วนคอนเสิร์ตวันที่เล่นวัน ยี่สิบเจ็ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ศิลปินรับเชิญก็จะมีสวิตมาเลต ตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านนะครับ อันนี้ปกขาวก็ อันนี้จะเป็นปกสีฟ้าจะเป็นหนึ่งห้าห้าสองสองศูนย์สองสี่กันยายนเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันเก้า DVD คอนเสิร์ต อันนี้ DVD วิดีโอ อันนี้ อันนี้รูปร่างก็จะเป็นรูปข้างหลังก็จะเป็นปกหน้าปกคอนเสิร์ตอยู่นะ หน้าปก DVD คอนเสิร์ตอยู่นะครับ อันนี้ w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  official เว็บไซต์ w w w dot g member dot com อันนี้ก็ DVD อันนี้ก็จะเป็น DVD คอนเสิร์ตส่งโวที่สิบกันยายนเมื่อปี ห้าสอง Done by Digital อ๋อผลิตวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน สามสิบ แท็ก วางจำหน่าย วันวางจำหน่าย สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อันนี้ Future Format แล้วก็ DVD วิดีโอ DVD วิดีโอ เก้า อันนี้ DVD ชุด Potato The Real Live Concert นะครับ อันนี้กทหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามห้าสอง ผู้สอบผู้รับรองสำเนา บริษัท จี เอ็ม Grammy จำกัดมหาชนนะครับ อันนี้ก็มินมีโบนัสเมเตอร์เรียวจะเป็น Opening Ad นะครับ จะเป็น ซิก ซี อี นะครับ อันนี้ก็มีตัวแผ่นด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น DVD Potato The Real Live Concert นะครับ อันนี้ก็ครบรอบยิ้ม ยี่สิบห้า ปีโฮ จี เอ็ม Grammy Home Concert Power Color แล้วก็ Done by ดี วี ดี โอ เก้า ครับ นี่เป็น อันนี้ส่วนแขกรับเชิญจะมีคนพิเศษคือแขกรับเชิญคือ อันนี้นี่จะเป็นแขกรับเชิญ คนสุดท้ายคือพิเศษพี่บอมอดีตสมาชิกของวงโปเตโต้ที่มาแจมกับโปเตโต้ในคอนเสิร์ต Potato The Real Live Concert นะครับ ที่ร้องเพลงขอบคุณที่รักกันจริงๆนะครับ อันนี้ส่วนเป็นคอนเสิร์ตวันที่เล่นนะครับ ก็จบการจบการไปแล้วนะครับสำหรับดีวีสำหรับรีวิว DVD CONCERT Potato The Real Live Concert นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปที่ช่อง Juno On PlengThai นะครับ เพื่อคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดเราจะทำคลิปใหม่มาให้ชมกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ